สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกัน สัญญาณเตือนทัพฟ้าพร้อมมากโชว์ไข่ 2,000 ปอนด์ให้เขมรดูแม่ทัพภาคที่ 2 เตรียมรับมือคณะทูต 50 ชาติลงพื้นที่จริงกลยุทธ์สงครามข่าวสารเขมรจ้างล็อบบี้ยิสต์ริดเครดิตไทยเขมรป่วนทุกจุดล่าสุดบ้านท่าเส้นจังหวัดตราดแก๊งคอเซ็นเตอร์ระบาดระวังมิจฉาชีพหลอกโอนเงินทำรั้วกั้นชายแดนรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับเริ่มต้นจากข่าวคราวของ 50 ชาติครับที่จะลงพื้นที่จริง 2 จังหวัดนะครับก็คือจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นครั้งที่2นะครับที่เราได้นำคณะลงพื้นที่นะครับครั้งแรกก็อย่างที่เราทราบนะครับเรานำทูตทหาร 23 ชาติเอกอัครราชทูต 3 ชาติ อุปทูต 3 ชาติ แล้วก็ตัวแทนจากประเทศต่างๆอีก 5 ชาติท่านผู้ชมลงพื้นที่ไป ครั้งนี้ไทยของเราเล่นใหญ่กว่าเดิมนะครับสำหรับกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่จะนำคณะทูตจากผู้แทนจากคณะทูตประเทศภาคีของออตตาวาคอนเวอร์ชันลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยจะไปบริเวณผามออีแดงนะฮะท่านผู้ชมเพื่อที่จะรับฟังบรรยายสรุปและการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 2 ในพื้นที่ภูมะเขือซึ่งแม่ทัพภาคที่ 2 ของเราอย่างพลโทบุญสินพาดกลางครับจะเป็นผู้ต้อนรับซึ่งท่านแม่ทัพเองก็ได้บอกกล่าวเรื่องนี้นะครับว่าเราพร้อมอยู่แล้วที่จะให้ผู้แทนนานาชาติเข้าไปดูพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อให้เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เราได้เก็บข้อมูลหลักฐานเอาไว้หมดแล้วซึ่งชี้ชัดว่าทหารกัมพูชาเป็นผู้วางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในเขตอธิปไตยของไทยทำให้ทหารไทยบาดเจ็บหลายรายมีทุ่นระเบิดที่เราเก็บได้และจะพาไปดูจุดเกิดเหตุที่ทหารไทยของเราเหยียบทุ่นระเบิดที่ทหารกัมพูชาวางเอาไว้ซึ่งเป็นแผ่นดินไทยและเป็นระเบิดที่นำมาวางใหม่ขณะนี้เราได้ทำการเคลียร์พื้นที่ปลอดภัยแล้วท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ของเราก็ยังได้กล่าวอีกนะครับว่าสำหรับพื้นที่อื่นที่จำเป็นจะต้องใช้ทหารลาดตระเวนนั้นในระหว่างนี้ยังไม่เข้าพื้นที่หากเครื่องมืออุปกรณ์การตรวจทุ่นระเบิดยังไม่เพียงพอแต่หากมีความจำเป็นจะต้องลาดตระเวนให้ใช้เทคโนโลยีโดรนเฝ้าตรวจก่อนแทนการลาดตระเวนเพราะไม่คุ้มพร้อมทั้งใช้ลวดหนามหีบเพลงที่ได้รับบริจาคกับประชาชนขวางกั้นให้ทั่วถึงทั้งหมดคือทางเราก็ save ความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะครับสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ของผู้แทนจากสถานทูตประเทศภาคีเพื่อให้ทั้ง 50 ประเทศเนี่ยได้รับข่าวสารที่เป็นจริงนะครับเราเอาความจริงเข้าสู้นะเราจะไม่ทำเหมือนเขมรนะฮะท่านผู้ชมที่แหมหลังๆมานี่ซื้อตัวนักข่าวกันแล้วนะท่านผู้ชมล่าสุดนี้นะครับทางเพจของ Army Military Force ครับได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของล็อบบี้ยิปโอ้โหเรื่องนี้เองเนี่ยจะต้องประจานให้สื่อทั่วโลกได้เห็นและก็ได้รู้กับเรื่องราวนี้ท่านผู้ชมครับว่าเขมรจงใจจะทำ fake news ข่าวปลอมรวมถึงจ้างล็อบบี้ยิปทางการเมืองมาด่าไทยซึ่งนายคนนี้จะเป็นใครเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังกันไปดูคลิปกันก่อนครับ
Don't Thai to me.
Don't Thai to me.
No problem.
No problem.
Don't Thai to me.
Don't Thai to me.
ឈប់ហូបមីថៃមកហូបមីទៀត
Absolutely. <laughs>
អរគុណ
Like, bottom line, we're gonna fight back.
Okay.
We're gonna
Don't tie to me.
Don't tie to me.
No problem.
No problem.
Don't tie to me.
Don't tie to me.
ឈប់ហូបមីថៃមកហូបមីទៀត
Absolutely.
អរគុណ
Like, bottom line, we're
Okay.
gonna fight back.
หลังจากที่สื่อเขมรครับออกมาบอกกล่าวว่านี่คือนักข่าวจากทำเนียบขาวฮะโอ้โหใหญ่โตเหลือเกินพวกคุณเขามีชื่อว่าอัฟฟาโรไมเคิลแบลลี่ท่านผู้ชมครับทางฝั่งของเขมรนี่กูข่าวใหญ่โตนะครับว่าเป็นนักข่าวจากทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกามาเปิดเผยความจริงที่ประเทศไทยปิดบังเอาไว้ว่าอย่างนั้นนะฮะโดยอ้างอิงจากการเอารูปถ่ายนะครับคู่กับทางทรัมป์นะฮะมาอ้างว่านี่คือนักข่าวจากทำเนียบขาวหน้าทำนี่ก็ดูตึงๆไปนะฮะสีผมก็ไม่เท่ากันอันนี้ต้องไปเช็คหน่อยสำหรับรูปนี้พอมาถึงก็สร้างเสียงฮือฮาเลยท่านผู้ชมครับเพราะว่าแกเนี่ยไปไลฟ์สดหน้าด่านนะครับใส่ร้ายไทยสารพัดเลยท่านผู้ชมอ้างโน่นอ้างนี่นะครับเหมือนมีสคริปต์ให้การกระทำแบบนี้มีวัตถุประสงค์เดียวนะครับคือเพื่อให้ประชาคมโลกได้รับรู้เรื่องราวทางด้านเดียวว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำทั้งที่ในความจริงแล้วเนี่ยกัมพูชาเป็นผู้รุกรานไทยนะฮะถือว่าเป็นการกระทำที่ไร้มารยาทและเป็นการใส่ความประเทศไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้คลิปของเขาเนี่ยทางฝั่งของ IO เขมรก็ไปฝากไว้นะครับตามกลุ่มข่าวสารข้อมูลในหลายประเทศท่านผู้ชมครับซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากเรื่องนี้ต้องตามกันต่อแล้วก็ถ้าฟ้องได้ก็ฟ้องนะครับล่าสุดเพจ Royal Thai Army ครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมตามภาพเนี่ยนะฮะบอกว่าไมเคิลอัฟฟอโลไม่ใช่นักข่าวทำเนียบขาวแต่อย่างใดนะครับไม่มีตำแหน่งทางการภายในรัฐของสหรัฐอเมริกาอาชีพจริงคือนักล็อบบี้ส่งเสริมผลประโยชน์ส่วนตัวเอาเข้าใจง่ายๆก็คือรับจ้างด่าชาวบ้านเขานะครับเพื่อที่จะเอาเงินถูกจ้างมาให้เผยแพร่ข้อมูลเท็จนะครับต่อต้านประเทศไทยเขาเรียกว่านักล็อบบี้แบบชำระเงินนะครับในการทำข่าวปลอมเป้าหมายคือไทยของเรานะฮะท่านผู้ชมนักรบโซเชียลอย่างเราก็ต้องช่วยกันป้องกันนะครับประเทศไทยของเรานะฮะกับคนพวกนี้นะครับช่วยกันแชร์ให้ทั่วโลกได้รู้จักนายบัฟฟาโลเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เลยนะครับไม่ใช่ไมเคิลอัฟฟาโลแล้วนะฮะเป็นไมเคิลบัฟฟาโลแทนมันเอาทุกทางจริงครับเขมรท่านผู้ชมครับไว้ใจมันไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวนะฮะต้องบอกว่าเหลี่ยมเยอะนะฮะทางฝั่งของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้นะครับเราได้อัปเดตในเรื่องราวข่าวสารของทางฝั่งทหารเขมรกำลังเพิ่มกำลังคนเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเข้าหน้าแนวท่านผู้ชมครับซึ่งได้รับการยืนยันจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ด้วยนะครับในเรื่องของการพบอินฟราเรด10 จุดนะครับทางเขาสัตโสมก็คาดการณ์ว่าจะมีการเพิ่มกำลังพลทางนั้นล่าสุดไม่ต้องห่วงเลยครับทัพฟ้าของเรานี่ตอนนี้เองเนี่ยโอ้โหพร้อมมากท่านผู้ชมกระเฮี้ยนกระหือรือมากตอนนี้นะฮะเรื่องนี้คุณวาสนานานุ่วมครับได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจนะครับบอกว่าทอพร้อมมากว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมครับโชว์ไข่พญาอินทรี F5 ไทย Super Tiger ฝึกเพื่อพร้อมปฏิบัติการตลอด 24 ชั่วโมง 24/7 Eagle All Day All Night ทัพฟ้าของเราได้โชว์ภาพเครื่องบิน F5 ฝูงบิน 211 นะฮะกองบิน 21 ของอุบลราชธานีทำภารกิจฝึกซ้อมนะครับพร้อมปฏิบัติทางการอากาศต่อเป้าหมายภาคพื้นโดยมุ่งเน้นการโจมตีที่แม่นยำต่อเป้าหมายเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายล้างและไม่ส่งผลกระทบต่อส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องในการรบพร้อมทั้งทบทวนการปฏิบัติการทางอากาศภายใต้กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศให้กับนักบินและฝูงบิน F5 ทุกคนทั้งนี้กองทัพอากาศพร้อมในการปฏิบัติทางอากาศสนับสนุนป้องกันอธิปไตยและความสงบสุขของพี่ๆน้องประชาชนชาวไทยภายใต้หลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับพากันโชว์ไข่ฟองสีน้ำเงินท่านผู้ชมครับสวยงามเลยทีเดียวนะฮะไม่ต้องให้ถึงกริปเพนนะมั้งฮะท่านผู้ชม F5 ของเรานี่ก็เหลือเฟือแล้วนะกับเขมรเนี่ยต้องไปถามเวียดนามครับเคยรับรีวิวมาแล้วสำหรับ F5 ไทยของเราท่านผู้ชมครับอย่างที่แม่ทัพบอกกันแล้วครับว่าพร้อมที่จะปกป้องตัวเองนะครับไม่คุยไม่เจรจาแล้วนะครับถ้าโป้งมาเราขึ้นเลยครับสวนคืนทันทีสำหรับทางฝั่งไทยของเรานะครับเรื่องราวต่อมานะครับเขมรเนี่ยป่วนไม่หยุดนะครับตอนนี้เองลามไปทั้ง800กิโลเมตรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากอุบลถึงตราดหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางฝั่งของช่องอันมะนะครับเขมรเองก็สะพายอาก้าขึ้นไป 4-5 นายในเขตพื้นที่ปลอดอาวุธนะครับเป็นการละเมิดเราอย่างต่อเนื่องนะครับทางฝั่งของสัตตสมก็ต้องบอกว่ามีโดรน50 ลำบินป่วนไม่ยอมหยุดนะครับท่านผู้ชมและลามมาเรื่อยๆครับตรงสระแก้วในทางฝั่งของจุดผ่านแดนบ้านจันทร์นะครับทั้งเด็กทั้งคนแก่คนชราเขมรขนไปทำคอนเทนต์หมดนะครับไปนั่งถ่ายรูปคู่กับลวดหนามเราอ่ะมันไม่เคยเห็นล่าสุดนี้ถึงตราดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับในช่วงบ่ายของวันที่15สิงหาท่านผู้ชมบริเวณพื้นที่ใกล้จุดผ่อนปรนการค้าบ้านท่าเส้นจังหวัดตราดครับทหารกัมพูชาได้เดินเข้ามานะครับบอกให้ทหารไทยเนี่ยรื้อรั้วลวดหนามออกซะที่กั้นเอาไว้เนี่ยรื้อออกไปให้หมดว่าอย่างนั้นนะครับดูมันสั่งนะฮะโดยทหารกัมพูชาเองอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นดินแดนของกัมพูชาแต่ทหารไทยของเราก็ได้ปฏิเสธไปนะครับไม่ได้ทำตามคำขอแต่อย่างใดเนื่องจากยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยของเรานะครับทำให้ฐานของกัมพูชาก็เดินกลับไปหน้าตกๆท่านผู้ชมผมว่าไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญอย่างแน่นอนครับในเรื่องของการยั่วยุที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับลามมาตั้งแต่อุบลนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ เนี่ยมาสระแก้วจันทบุรีถึงตราดเรียบร้อยนี่คือการยั่วยุตลอดทั้งแนวชายแดนนะครับน่าจะเป็นคำสั่งมาจากทางเบื้องบนของเขมรน่ะท่านผู้ชมครับซึ่งต้องจับตาเรื่องนี้แหละว่ามันจะปะทุขึ้นตอนไหนระหว่างไทยกับกัมพูชาอีกรอบเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องบอกกล่าวกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมให้ต้องระวังกันอย่างมากก็คือเรื่องของมิจฉาชีพนะครับกลับมาระบาดอีกแล้ว มาคราวนี้นะฮะท่านผู้ชมมาในคราบของ การขอบริจาค นะครับเงิน ในการไปสมทบทำรั้วนะครับซึ่งทางกองทัพยังไม่มีนโยบายนี้นะฮะท่านผู้ชมก็ต้องระวังกันด้วยนะครับมันจะมาหลอกให้เราโอนเงินนะครับในเรื่องของการบริจาคการทำรั้วชายแดนท่านผู้ชมครับต้องระวังกันให้ดีด้วยสำหรับ นักใจบุญทั้งหลายทางฝั่งไทยของเรานี่ยิ่งกระเป๋าร้อนกันอยู่ตอนนี้นะครับตีกันภาพเลยว่าอยากจะให้ทางไทยของเราเนี่ยกั้นรั้วให้มันเบ็ดเสร็จซะพร้อมโอนพร้อมโอนอยู่ตอนนี้ทางฝั่งของมิจฉาชีพมันเห็นช่องทางนี้มันก็เล่นเลยนะครับมันก็พยายามที่จะ แบล็กเมลนะครับโดยการใช้ชื่อของหน่วยงานรัฐนะครับ ไล่เรียงเงินบริจาคตรงนี้ต้องติดตามกันให้ดีๆและเช็คกันให้ดีก่อนโอนนะฮะท่านผู้ชมอย่าโอนกันมั่วซั่วในเรื่องของการบริจาคนะฮะท่านผู้ชมครับ นำมาบอกกล่าวกันในเรื่องนี้นะครับ EP นี้ผมมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมกันจนจบคลิปแล้วก็ช่วยแชร์ให้กับทางประชาชนไทยของเราได้รับทราบข่าวสารความเคลื่อนไหวทางด้านฝั่งของชายแดนแล้วก็ทางฝั่งของเขมรนะครับท่านผู้ชม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ